สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับลาวก็คือหวยลาวนะครับลาวสตาร์นะของวันที่สี่วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับอ่าวันจันทร์แล้วนะครับ สีเหลืองสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับลาวสตาร์จะมีทุกๆวันนะครับจะออกทุกๆวันเวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสามโมงสี่สิบห้านะครับประมาณนี้นะครับเราก็จะได้เฮได้กรีดได้สรุปกันแล้วนะครับเมื่อวานนี้สรุปนะ ให้ ให้สาม ไม่ได้ให้สาม ให้สอง ประมาณนี้แหละก็คือห้าไปหลักร้อยอ่ะ คือไม่เข้าอ่ะเมื่อวานนี้พูดง่ายๆถ้าไม่เข้า ครับ เมื่อวานนี้ไม่เข้านะวันนี้เอาใหม่นะครับเด้งเด้งนะครับวันนี้นะเอาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะแนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ พิจารณาลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับส่วนท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณานะครับชนชอบใช่ ชนชอบใช่ค่อยค่อย ค่อยเอาไปพิจารณานะครับประมาณนี้นะขอบพระคุณมากๆอ้าวเรามาเริ่มชมกันเลยชมกันเลย อืม ห้าหกเจ็ดนะครับเด่นลาวสตาร์นะ เน้นที่ห้ากับหกนะอืมฟันธงที่ห้า เจ็ดคือตัวกันนะครับ มีห้าอะไรบ้างอ้าวนี่ แปดห้าห้าแปดเก้าห้าห้าเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองห้าห้าสอง สามห้าห้าสามนะครับ กันไว้หน่อยห้าห้าอ่าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับประมาณนี้นะส่วนหกนะครับอืมหก แปดหกหกแปด แปดหกหกแปด เก้าหกหกเก้า ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง สองหกหกสองนะครับ ตัวกันคือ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 เจ็ดนะครับ ตัวกันนะ ถ้าจะรูดน่าจะรูดหกกับเจ็ดนะอืม อืมรูด เจ็ดนะครับเอาหก รูดห้ากับเจ็ดนะครับพูดผิดนะ ห้ากับเจ็ดนะครับรูดนะ ประมาณนี้ใครชอบแปดก็จัดไปเอ้ยใครใครชอบ หกก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับแนวทางก็ตามนี้แล้วกันพิจารณาดูนะครับชนชอบค่อยจัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมวันนี้ขอให้เด้งๆนะครับมาบนมาล่างเลยนะครับครับครับสวัสดีครับ